สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ FC ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ รับชมช่องบอยซังนะครับผม ก็จะแจ้งบอก FC ก่อนนะครับว่า ตอนนี้ปวดหัวเรื่องเงินเดือนช่อง YouTube นะเพราะว่าเหมือนกับว่าผมยังไม่ได้กรอกไอ้อะไรนะภาษีรายได้อะไรสักอย่างนี้แหละนะแล้วพอนี้ผมก็ไม่มีที่ปรึกษาเนาะผมก็โทรปรึกษาบ่าวดีมนะครับบ่าวดีม9ล้านบ่าวดีมยูทูบเบอร์ฝั่งสปป.ลาวเนาะก็คือได้แค่คำปรึกษาแล้วก็ได้แค่พูดคุยกันนะครับมาซึ่งเราอยู่ไกลกันนะครับ มันอยู่คนละประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็เขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้อยู่ใกล้กันไง ถ้าอยู่ใกล้กันยูทูบเบอร์ใกล้ๆกันมันไปปรึกษากันได้ไปหากัน แล้วก็ไปให้เขาดูเงี้ยนะครับ ไปให้ช่วยให้น้องเขาช่วยดูว่ามันทำไมเงินเดือนเรายังไม่เข้าเพราะอะไรมันเกิดเหตุขัดข้องเพราะอะไรนะครับก็เป็นปัญหานะครับ เพราะว่าเงินเดือนมันเข้ามาตั้งเดือน2เดือนแล้วมันยังไม่ได้เข้าบัญชีเนาะอันเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะใหญ่โตมากมายแต่เพียงแต่ว่าเราแก้ไขปัญหาไม่เป็นนะครับผมก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ช่องต่างๆนะที่เขาแนะนำเขาสอนอะไรประมาณเนี้ยผมก็เข้าไปทำแล้วแหละแบบนี้มันก็มันเหมือนว่ามีการแจ้งเตือนมาทางที่Gmail เนาะแจ้งเตือนมาทางเมลเราว่ารอการตรวจสอบอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมต้อง ตอนแรกผมว่าจะมาคุยเรื่องตลกกันเนี่ย <laughs> คุยเรื่อง <coughs> ตลกต่างๆนานานะครับก็เลยมาคุยเรื่องเปิดหัวเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนาะในระหว่างที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเงินมันจะเข้าหรือยังแต่ว่าอันเนี้ยผมน่ะว่าจะไปปรึกษาว่าดำบ่าวลาวนะครับยูทูบเบอร์สปป.ลาวอีกหนึ่งคนนะซึ่งผมคิดว่าน้องดำเนี่ยเขาผมก็ว่าเขาเก่งนะผมดูแล้วเพราะว่าผมเคยดูช่องเขามานมนานนะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ฝั่งสปป.ลาวแต่ <coughs> ทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับทำไมบ่าวดีมผม ไปหาไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็เพราะว่า บ่าวดำเขาอยู่ในประเทศไทยนะครับบ่าวดีมอยู่ประเทศลาวซึ่งมันไปมาหาสู่กันยากนะมันไกลมากนะครับมันไปไม่ได้อันนี้ผมก็เลยคิดออกว่า มันมีน้องอยู่คนหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์ลาวนี่ว่านะน้องดำ นะน้องดำบ่าวลาวเนี่ยชื่อช่องเขานะเขาทำงานอยู่แถวแถวไม่ไกลจากบ้านผมเราประมาณ20กิโล น่าจะ20กิโลนี่แหละทุกคน ประมาณ20กิโลจากบ้านผมนะผมอยู่แถวจริงๆอยู่จังหวัดเดียวกันด้วยที่ทำงานเนี่ยนะครับอยู่สมุทรสาครเหมือนกันแต่เขาอยู่ทางตัวเมืองเนาะผมอยู่ข้างนอกเมืองก็ ผมออกมาอยู่ทางโซนที่มัน ติดนครปฐมแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ไกลมากแต่ว่าพอเนี้ย ผมก็เลยคิดได้ว่า มันมีดำบ่าวลาวอยู่นี่หว่าใกล้ๆเรานะครับอันนี้ผมทักน้องเข้าไปแล้วแหละในช่อง เฟซบุ๊กหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าเหมือนกับเขาไม่ได้มีการเคลื่อนไหวในช่อง Facebook เนาะ ล่าสุดก็เมื่อ สองเดือนก่อน 2-3 เดือนแล้วแหละ2 เดือนแล้วแหละเราก็เลยว่าลองทักไปดูเผื่อเขาจะตอบรับอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็ หา ทุกวิถีทางเนาะจะลองติดต่อบ่าวดำ ให้ได้เนาะเพราะว่าอะไรไหม เราอยู่ๆจะ พรวดพลาดไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้เนาะโดยที่ไม่รู้ว่าน้องเขาทำงานเลิกตอนไหนหรือเข้ากะไหนหรือทำงานอยู่บริษัทอะไรหรือแต่ที่คร่าวๆได้ยินว่า ทำงานอยู่ นี้จริงหรือเปล่าเราก็ เขาก็ไม่ได้บอกในช่อง YouTube เขาก็ไม่ได้รายละเอียดขนาดนั้นเนาะแต่ว่าพอเนี้ย เราก็ต้องติดต่อกันให้ได้ก่อนแหละเบื้องต้นจะได้นัดหมายเวลา ให้มันถูกต้องตามเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปเนาะอันนี้เราก็ติดต่อยังไม่ได้เลยตอนเนี้ยนะครับ คราวนี้ผมก็เลยมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่ง ติดต่อครูคิวอันนี้ก็ยูทูบเบอร์ลาวเหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนกับบ่าวดำแล้วก็เป็นเครือญาติกัน ด้วยอะไรเงี้ย เขาก็ผมก็ติดต่อไปทางช่อง YouTube เขานั่นแหละของครูคิวนะสรุปนี่คือผมติดต่อทางช่อง YouTube นะครับได้ ทั้งสองคนเลยนะทั้งบ่าวดำทั้งครูคิวเนี่ยผมก็คอมเมนต์ไปใต้ช่องของบ่าวดำด้วยแล้วก็ครูคิวด้วย นะครับให้เขาติดต่อประสานงานบ่าวดำให้หน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละ ก็ จะได้แบบ มันจะได้ติดต่ออีกทางช่องทางหนึ่งเพราะซึ่งคือความจริงเนาะผมทำยูทูบเบอร์เนี่ย ถามว่าเราอยากประสบความสำเร็จไหมมันก็อยากประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มันก็อิสระในการ พูดในการ ถ่ายทำในการทำคลิปนะครับมันเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองนะครับ มันก็เลย พอเรามาถึงจุดที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับคือการ มีคนติดตามเยอะ มีคนดูเยอะเพิ่ม ทุกอย่างผ่านหมดนะครับรายได้สร้างได้แล้ว มีเงินเดือนแล้ว นะเพราะฉะนั้น พอมาถึงจุดนี้นะครับซึ่งเงินเดือนมันยังไม่ออกเนี่ยเราก็ตกใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นทีนี้เราก็เลยเข้าไปตรวจสอบว่า มันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรบ้างเราไม่สมบูรณ์ กรอกรายละเอียดไม่สมบูรณ์ตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็อยากได้คำปรึกษาจาก เพราะเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นยูทูบเบอร์แต่เผอิญว่า คนที่ทำยูทูบเบอร์นะ เอาพูดตรงๆในแถวบ้านผมเนี่ยมันก็ไม่มีใครนะครับมันก็ไม่มีใครเลยนะแล้วอย่างยูทูบเบอร์ที่ดังๆมีประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะไปปรึกษาเขาได้เพราะหนึ่งเพราะเราไม่รู้จักเขา นะครับแต่เรารู้แหละว่าเขาเป็นใครแต่ว่าเราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวอย่างเงี้ย นะครับและอย่างก็อยู่ไกลกันอีกมันก็ไกลกันหมดอะนะครับพอดีว่า มีบ่าวดำนี่แหละที่อยู่ใกล้สุดนะครับ เราก็อยากปรึกษาบางทีบางคนก็อยู่ไกลนะมีอยู่ไกล หลายเป็นร้อยๆกิโลก็มี นะครับ <laughs> พอดี <coughs> พอทำไปแล้วนะYouTube อ่ะเราทำเราก็อยากทำ ในความรู้สึกของเราเองแล้วก็ FC ที่เข้ามาชมนะเพราะ FC ก็ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องของบอยซังเยอะอยู่แล้วนะครับผม อย่างว่าแหละ เวลาทำอะไรนะเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบทำนะครับ ไม่ใช่มีความชอบทำ เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะหมายถึงชอบทำแนวนี้นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไป ในคลิปนะชอบทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็ทำแบบเนี้ยนะครับซึ่ง มันก็จะเป็น การทำ YouTube เนี่ยมันถามว่าบางคนมาถามว่าง่ายไหมบางคนถามว่ายากไหมผมก็ตอบไปเลยนะครับว่าสำหรับผมยากนะครับสำหรับตัวผมนะ แล้วคนที่ไม่มีชื่อเสียงเนี่ยยากนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับกว่าจะช่องผ่านกว่าจะคนดูเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าตั้งใจนะครับนานเท่าไหร่ก็รออะไรเงี้ย ผมนี่ตั้ง4 ปี 3-4 ปีกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะ ถือก็ยังถือว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรขนาดแบบโอ้โห 100% นะหมายความว่าช่องผ่านสร้างรายได้ ได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยเขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จไปในอีกขั้นหนึ่งนะครับจะ บางคนคิดว่ามันง่ายนะครับ <coughs> ขออภัยฮะ บางคนคิดว่าง่ายฮะบางคนมา คุยกับผมอย่างเงี้ยมา เอ้ยทำ YouTube ได้เงินเท่าไหร่วะได้เงินเหรออะไรเงี้ยเอ้ย สอนหน่อยดีบอกหน่อยเนี่ย มันไม่ยากครับถ้าจะบอกว่าสอนเสริญอะไรเงี้ย แต่มันยากในแค่ขั้นตอนระบบ นะครับ YouTube เนี่ยถามว่าคนที่มันผ่านแล้วก็ว่าง่ายไปหมดแหละแต่คนที่ยังไม่ผ่านเนี่ยเขาก็ว่ายากนะครับ มันมีหลายแบบเนาะการที่จะทำ YouTube เนี่ยขนาดผมว่าของผมนี่นะเงินเดือนขึ้นแล้วนะ กี่เหรียญกี่เหรียญก็บอกแล้วนะ ก็ยังเงินมันยังไม่เข้าบัญชีเลยเพราะฉะนั้น สิ่งที่บางอย่างเราไม่รู้เราก็ ผมอะทำช่อง YouTube เนี่ยทุกคน ผม กรอก รหัสกรอกที่อยู่กรอกอะไรต่างๆนานาที่เขาส่งมาตั้งแต่เบื้องต้นเนาะตอนแรกๆเลยนะ ผมก็รอช่อง คนติดตามผ่านนะครับ คนติดตามผ่านผมเพิ่งสัก2 ปีละ ประมาณ2 ปีแล้วช่อง คนติดตามผ่านชั่วโมง นะครับก็ ชั่วโมงก็ผ่านไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ชั่วโมงผ่านนะครับปีที่แล้ว เสร็จแล้วก็ได้รับรหัสพินอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะครับ เสร็จแล้วก็กรอกนู่นกรอกนี่นั่นกรอกบัญชีธนาคารกรอกอะไรมันจะมีขั้นตอนของมันอ่ะอยู่ตามระดับของมันอ่ะนะครับที่สำคัญเลยนะทุกคนไม่ใช่ว่า ทำได้นะผมทำได้อะไรเงี้ยชอบอัดคลิปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำแล้วก็รายละเอียดมันค่อนข้างสูงนะครับอัดคลิปบางทีติดลิขสิทธิ์ก็มีเพลงเพลิงเข้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีหลายอย่างเอาคลิปคนอื่นมาลงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ผ่านนะครับ สำคัญสุดๆเลยเนาะทุกคน สำคัญสุดๆเลยก็คือการอัดคลิปนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าสำหรับช่องที่ผ่านแล้วเนาะ บางคนเขา ผ่านช่องผ่านเงี้ยแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปเลยเงี้ยมันก็เขาก็เลยมองว่าเขาขี้เกียจทำไม่มีเวลาไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรคุยเรื่องอะไรนะครับผมว่ามีสารพัดเรื่องพูดเรื่องคุยนั่นแหละแต่ว่าทีเนี้ย เราจะคัดเรื่องไหนมาคุยนะครับตอนแรกวันนี้ผมตั้งใจจะคุยเรื่องไอ้ เรื่องตลกนั่นแหละพอดีว่า เปิดหัวขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับ ยูทูบเบอร์ ที่เรา อยากได้คำปรึกษานะครับอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะน้องดำนะ ดำบ่าวลาวนะช่อง YouTube เขานะ เดี๋ยวผมจะลอง ติดต่อประสานงานไปอีกทีนึงนะว่า ทำไมผมยังไม่ได้เงินเดือนนะครับ ด้วยสาเหตุอันใดอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็โทรไปปรึกษาคนนั้นคนนี้นะมันก็แค่โทรนะโทรศัพท์ไปคุยกัน มันก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันต้องให้เขามาจับดูเลยจับมือถือเราดูเลยว่ากดนั้นกดนี้ทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมัน สารพัดแบบนะฮะ ก็คือการถ่าย YouTube การทำคลิปนะมัน เข้าขั้นที่แบบง่ายไปแล้วแหละแต่ว่าอีตอนเนี้ย มันไม่ง่ายก็คือเงินเดือนนี่แหละมันยังไม่เข้านะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นแบบ มันคิดว่าง่ายนะจริงๆไม่ได้ง่ายเลยนะครับผมเป็นธรรมดาแล้วแหละ <laughs> ก็ คิดเยอะไปหน่อยนึงว่า ทำยังไงดีอะไรเงี้ย ยังไงก็อ่ะผมก็จะรอดูว่าการประสานงานติดต่อประสานงานของน้องดำนะฮะดำบ่าวลาวว่าจะติดต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะต้อง ลองดูเพราะว่า คุยกับบ่าวดีมไปแล้วดีม9 ล้านไปแล้ว จริงๆผมมียูทูบเบอร์อีกหลายคนนะฝั่งลาวจริงๆมันก็คุยได้กับทุกคนนะครับอย่างบ่าวอย่างน้องคำศรีเงี้ย คำศรีบ้านพีนนะครับ คำแสง อะไรพวกเนี้ย <coughs> เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดเข้ามาติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมก็จะมีอะไรต่างๆนานามาพูดมาคุยนะครับกับ FC นะครับหลากหลายเรื่องราวนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับวงการตลกนะครับศิลปินตลกประเทศไทยเนาะซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นหัวข้อที่อยู่ในหัวผมเสมอนะครับ เกี่ยวกับวงการตลกเพราะว่าผม จะไม่ ทำให้ภาพลักษณ์ของตลก ได้ หายไปจาก เขาเรียกหายไปจาก สื่อ นะครับหายไปจากความทรงจำของ ท่านผู้ชมนะครับหรือว่า FC นะครับผมก็พยายามจะ กระตุ้นนะในเรื่องราวของวงการตลกนะครับในการพูดคุยนะครับ จับ ประเด็นจับเรื่องราวต่างๆนานาเมื่อในอดีตหรือปัจจุบันนะครับเอามาพูดมาคุยกันเพื่อไม่ให้มันเลือนหายนะครับไปจากความทรงจำของ หลายๆท่านนะครับที่ ยังรับชมอยู่แล้วก็อาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่ จะเข้ามา รับฟังนะครับหรือว่า มาฟังเรื่องราวต่างๆนะที่ผมมานั่งพูดนั่งคุยนะครับ ให้กับ FC นะครับ เพลินๆกับการขับรถไปด้วยฟังไปด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมโชคดีครับผมมีเงินใช้สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม